ครับ
แม่ค้าบอกร้านหน่อยดิ แม่ค้าแอบแซบอ่ะ
บอกเลยดิเนี่ยโปรโมทเนี่ยโปรโมทร้านเนี่ยเนี่ย
แม่ค้าแอบแซบ
รู้ไหมคนติดตามช่องมันกี่แสนคน
แสนสาหัสนะดิ เฮ้ยแม่ค้าแม่ค้าเดินหนีลูกค้าได้ไงอ่ะ ใช่ไหมคุณคุณณัฐวุฒิ
สัตว์ให้สัตว์ให้พื้นที่
เอ้าเฮ้ยคุณคุณไม่โชว์โลโก้คุณคุณพลาดนะ
เฮ้ยเฮ้ยสปอนเซอร์หรือเปล่า
เขาไม่ใช่สปอนเซอร์
เขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่าย
เขาจ่ายไหม
นี่นี่คนที่จ่าย
ครับเขาจ่ายป่ะ เขาได้จ่ายไหม เนี่ยจ่ายร้านนี้มีดีมีหนังสือให้ด้วยนะ ร้านนี้มีอะไรดีอะเมนูไหนอะเมนู เมนู
อยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
เฮ้ยแต่สวยอะ
ตอนชาร์จโทรศัพท์ได้ไหม ได้รับโทรศัพท์ได้ไหม แต่มึงเดียวเลย
ของดีเมืองบุรีรัมย์นะครับ
อยู่ที่เขตพระรามเก้าซอยสอง
อยู่ที่บอกดิ บอกดิ บอกดิอยู่ไหน
กูยังไม่รู้เลยว่ากูอยู่ไหนเนี่ย
บิ๊กซีเมืองบุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์ครับ
อยู่
ทางไปเสียกันนะใช่ไปดูสอง
ประตูสองป่ะ ประตูสอง
ตรงคาแคร์ครับ
อร่อยนะ ของอร่อยดีนะฮะ ชานมไต้หวันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
นี่มัน
ไหนไหนดูเมนูดิกูอ่านชื่อถูกป่าวะ
คาราเมล นมสดคาราเมล
ตกลงชื่อนมสดคาราเมลใช่ไหมไม่ใช่ชานมไต้หวันเนาะ
ใช่นมสดคาราเมลจ้ะ อยู่คนละหน้าอยู่คนละหมวดกันเลย
อยากมากินก็ตามมานะครับถ้าใครดูแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
ปลอมอะ ไม่ได้ปลอมอย่างเดียวหรอก